สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาดูสวนยายรินนะคะ นี่ค่ะ แก้วมังกร ออกดอกแล้วนะ เริ่มบานละนะคะ ที่มองไปนะ นะคะ อันนี้จะเป็น เวลาออกมาแล้วจะเป็นสีม่วงนะคะ เนี่ยสังเกตดูตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ออกดอกแล้ว ผลออกมาจะเป็นสีม่วง แต่ถ้าตัวนี้จะสีขาวนะคะ เนี่ย กลีบเขาจะเขียว เขียว เขียวออก อะไร เขียวไพลๆ คือดอกก็จะ มันจะต่างกัน เห็นไหมคะ นี่ค่ะ กลีบตัวนี้จะมีสีแดงนะ แล้วตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ สังเกตได้ค่ะ เนี่ย สีแดงค่ะ อันนี้ก็สีแดงนะคะ ดอกเล็กๆเนี่ยจะเห็นชัดนะคะ จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ แต่สำหรับที่สีขาว ตัวเล็กๆสีขาวเขาก็จะขาวนะคะ จะมีดอกแล้วนะ เดือนพฤษภา เดือนมิถุนา ปลายปลายเดือนมิถุนาน่าจะได้ผลแล้วค่ะ นี่นะคะ ในวิกฤตนะคะ ในวิกฤตของโควิดนะคะ เนี่ยเริ่มจับตาละ ก็จะความสุขก็หาได้แบบนี้ละค่ะ ปกติถ้าไม่มีโรคมาแทรก ไม่มีโควิดมาแทรก พวกเราก็คงจะไม่ได้อยู่ในนี้เท่าไหร่ ต้นมะไฟนะคะ 2 ปีแล้ว ไม่ไปไหนมาไหนเลยนะคะ 2 ปีแล้ว มะไฟ มะไฟนะ ความสุขก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ โน่นค่ะ ตรงนี้เขาก็จะรดน้ำหญ้านะคะ หญ้ามันก็เลี้ยงวัว ทีนี้ก็จะขยาย <laughs> นะคะ จะรดโดยก็จะใช้สปริงเกอร์ช่วยค่ะ เปิดไป ดอก ผักผงชูรสหรือว่าอะไรนะ สลัดอะไรนะ สลัดเม็กซิโกบอก เนี่ย ก็ได้ขนาดนี้ อ้อยนะคะ อ้อยพี่จอนให้มาก็ปลูกนะ แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านี่ รดน้ำทุกวันอยู่นะ นะคะ รดน้ำทุกวันอยู่แต่ไม่เห็นงอกเลย นะคะ เขาก็จะอย่างนี้แหละค่ะ ตอนนั้นก็จะ ย้ายสปริงเกอร์ ถ้าตรงไหนที่คิดว่ามันชุ่มแล้ว ก็จะย้าย เปิดน้ำไปเรื่อยๆนะคะ อย่างตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ นะคะ อันนี้หญ้าที่ปลูกไว้เลี้ยงวัวนะคะ เพราะว่า ฝั่งทางโน้นมันจะ แต่ก่อนน้ำท่วมนะคะ อย่างที่บอกว่าน้ำท่วมก็เลยสั่งดินเข้ามาลง แล้วก็ โปรยเม็ดหญ้าไว้อยู่ค่ะ แต่มันยังไม่ขึ้น นะคะ ทางโน้น ก็จะ ทำเป็นรั้วกั้นไว้ ถ้าไม่กั้นไว้นะคะ วัวก็จะเข้ามามันก็ ทั้งแก้วมังกรทั้งหญ้าไม่เหลือค่ะ แก้วมังกรเขาก็กินนะคะ ส่วนดีของเขาก็คือเขาน่ารักอีตรงเขาไม่เลือกอาหาร หญ้าอะไรเขาก็กินหมด
แรงจริงๆด้วย แรงมาก
ทำไมเอามาชิดกันล่ะ
มันหญ้ามันดีมากเลย หญ้าที่ปลูกนะ
ไม่รู้จะคืนหรือเปล่าเนาะ นะคะ อันนี้ก็คือ ชีวิตล่ะค่ะ ชีวิตเกษตรกร สว นะคะ เย็นนี้ก็จะ ไปหาคุณแม่ ไปทานข้าวกับแม่ นะคะ ตอนเย็น แม่ก็จะอยู่อีก หมู่บ้านหนึ่ง ก็จะออกไป แม่ก็จะอยู่กับน้องสาว น้องสาวน้องชายจะอยู่ทางโน้น สำหรับตัวยายรินก็อยู่ ห่างออกมาอีกอยู่ในตัวอำเภอ สำหรับ คุณแม่นั้นก็อยู่ อีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นตำบล นะคะ ต้นว่านะคะ อันนี้ต้นว่า นี่ค่ะ
งามงามเลย กำลังจะเขียว ใส่ปุ๋ยทางใบสองรอบนี่แหละ
เสื้อปุ๋ยใบพร้อมปุ๋ยพื้นพร้อมสตอนี้ก็ไม่ไปไหนมาไหน ทำไมมันนานโตแท้
ต้นมันขึ้นแล้ว
ขึ้นอยู่แต่ทำไมมันขึ้นช้าแท้
มันไม่ใช่ ภาคมันเลยนะ
อยากให้มันจวดจวดจวดขึ้นเลยนะ
ภาคใต้ ภาคใต้นะ นี่ต้นไม่สูงแล้วนี่
อยากให้มันขึ้นจวดจวดเลย กระถางนี้นะคะ ก็ลง ผักบุ้งแก้ว เริ่มขึ้นแล้วค่ะเนี่ย ผักบุ้งแก้ว
เยอะนัก เดี๋ยวเราพ่อจะเอาขึ้นมาเนื้อถึงมือเด้อ เจ้าพี่ตามมาเด้อ
ฮะแม่แบบนั้น
ฮะ
ท่มเราขึ้นไปหดมาโทมาถางนี่แล้วก็แล้วล่ะ
มาเพื่อวะ
มาโทษเจ้านี่แล้วก็ละเมอไอ้กินท้า
ไป
เพราะว่าเบิ่งอันกินมัน น้อย
เฮ็ดเพื่อกินหมูเด้ออบแม่ อบหนัก
เบิ่งก่อน
อบหนังหมูแน่แซ่บๆสู้กินแน่ อบครึ่งหนึ่งเลยเหลือหลายอยู่ <laughs> เอาจะนอน
เอ้ย นี่แหละค่ะ เมื่อยบะ
เมื่อยจะแต่ ทำไม
เหนื่อยแต่
แต่ก็ เหนื่อยแต่ สบายใจชื่นใจ เพราะว่ามันอยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติของเรา นี่ เอาแมสออก
เฮ้ยเม็ดนี่เขาให้ใส่2ชั้น
ออกเพื่อความสวยงามเป็นดาราอะไรนี่
<laughs> ไม่ เนี่ย แมสนี่เขาให้ใส่2ชั้นเขาบอกว่าใส่ชั้นเดียวได้ ป้องกันได้แค่ 50%
มันเป็นดาราของพี่นะ
2 ชั้นนี่มันถึงปลอดภัยได้ 80
นางเอก ประจำสวนเราเนี่ย
นะคะเนี่ย นะ
เอาออก
เนี่ย
<laughs>
<laughs>
จะได้สวย
โอ้ย แกจะตายแล้วสวยไม่สวยก็ขนาดนี้แหละตอนนั้น
<laughs> เป็นนางเอก
<laughs> นะคะ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนค่ะ